เมื่อวันที่ 10 มกราคม 2560 ที่วัดหนองสระพังทอง บ้านนาบอน ตำบลนาซ่าว อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย พันเอกชัยวัฒน์ พูนธนสิทธิ์ ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 23 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทย พร้อมด้วยกำลังพลนำผ้าห่มกันหนาวจำนวน 200 ผืน มอบให้แก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากภัยหนาว ที่ยังขาดแคลนเครื่องกันหนาว พร้อมบรรเทาความเดือดร้อนจากตำบลปากตม และตำบลนาซ่าว อำเภอเชียงคาน พร้อมถวายผ้าห่มกันหนาวให้แก่พระสงฆ์จำนวน 10 รูป โดยมีนายบรรพตยาฟอง นายอำเภอเชียงคาน พร้อมด้วยนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาซ่าว และนายกองค์การบริหารส่วนตำบลปากตม ร่วมกันมอบผ้าห่มกันหนาวครั้งนี้ด้วย
ต้องให้ไปหน้าเมียองค์ที่ว่า
ทั้งนี้หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่
อุ้มผัวอยู่ให้
23 จะได้ติดตามสถานการณ์ภัยหนาวอย่างใกล้ชิด
เอา องค์การบริหารส่วนตำบล
และพร้อมให้การช่วยเหลือประชาชนอย่างต่อเนื่อง
นาเศร้า
โอ้คือเนาะ คือบ่ คือบ่
ท่านผู้กำนันผู้ใหญ่บ้าน นะครับเจ้าหน้าที่ราชการที่ร่วมถ่ายภาพร่วมกัน
ทางนี้ด้วยค่ะทางนี้ด้วย
ยกสูงๆเลยใหญ่ ให้เพื่อเห็นป้ายเล็กน้อยเลย ครับผม